คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เรานำเสนอเหตุการณ์ช้างป่าคลั่งนะคะแต่คราวนี้เป็นช้างบ้านเพราะว่ามีควาญช้าง
อืม
มาคอยเลี้ยงดูมันด้วย
อืมๆ
นะคะเหตุการณ์ระทึกนี้เนี่ยเกิดก็คือช้างมันคลั่งค่ะแล้วก็ไปกระทืบควาญช้างก็คือปอดฉีกเลยนะคะแล้วก็ยังทำลายรถพังไปอีก2คันคาดกันว่าที่มันคลุ้มคลั่งแบบนี้เป็นเพราะว่าควาญช้างไปเร่งเร้าให้มันผสมพันธุ์ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอคุณหมออยู่นะคะ แม่แม่ค่ะ ตอนนี้คือรอคุณหมออยู่นะคะ
แม่หนูจะเอาทั้งของไปที่
คือเรารอคุณหมออยู่นะคะ พี่ควานก็คือไม่มีใครกล้าเข้าใกล้น้องเลย คือน้องอาละวาดหนักมากตอนนี้คือทุกคนก็ต้องถอยก่อนนะคะ พี่ๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูก่อน เดี๋ยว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  อุ้ยมันวิ่ง โอ้ยมันกดรถพังหมดแล้วนี่ แล้วอุ้ยรถพังหมด นี่ค่ะแม่แม่อันนี้ก็คือเป็นวิทยาทานช้างอาละวาดนะคะ ทุกคน
โอ้โฮ
ทีนี้เนี่ยคือจะไปยิงยาสลบอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าก็เพิ่งไปเกิดเหตุสีดอหูพับที่มันล้มไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่
อ๋อ
เจ้าหน้าที่หรือว่าควาญช้างจะทำอะไรช้างก็ตามคุณต้องระวังเพิ่มมากขึ้นไปอีกอะค่ะนี่เป็นนาทีระทึกเลยนะคะที่พลายเพชรอุทัยเพศผู้อายุ 19 ปีมันคลั่งค่ะใช้งาแทงรถอเนกประสงค์รถก็คือกลายเป็นรถแบบจิ๋วๆไปเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ด้วยความที่ช้างมันตัวใหญ่มากนะคะ
พลังช้างจริงๆ
มันใช้งาแทงนะคะรถเนี่ยพลุนเลยจากนั้นก็เดินวนเวียนกลับมาที่มาพังรถกระบะอีกรอบนึงค่ะพังเสียหายอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็พยายามวิ่งไล่ทำร้ายควาญช้างที่ถือไม้ตะขอคุมเชิงอยู่ใกล้ๆ ก็ต้องวิ่งกันเหมือนกันน่ะ กลัวเหมือนกันนะคะชุลมุนเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางทุ่งนาบ้านโนนธาตุหมู่ 6 ตำบลท่าม่วงที่บุรีรัมย์คือก่อนหน้านี้พลายเพชรอุทัยได้กระทืบนายสมพรอายุ 35 ปีซึ่งเป็นควาญช้างอะค่ะเจ็บหนักเลยนะคะชาวบ้านนำตัวส่งโรงพยาบาลสตึกไปก่อนหน้านี้เบื้องต้นก็คือปอดฉีกเลยคุณผู้ชมเหตุระทึกไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะว่าระหว่างรอทีมเจ้าหน้าที่สถานพยาบาลช้างโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์เดินทางไประงับเหตุยิงยาสลบเนี่ยนะคะพลายเพชรอุทัยมันก็วิ่งอีกวิ่งไล่ชาวบ้านวิ่งไล่กู้ภัยด้วย วิ่งไล่ขึ้นไปอยู่บนถนนแล้วก็หักต้นไม้หักกิ่งไม้ต่างๆวิ่งชนป้ายบอกทางเสียหายไปอีก5ต้นคือคลั่งน่ะ คนที่อยู่แถวนั้นทำยังไงไม่ได้นอกจากวิ่งหนีตายอย่างเดียวเลยค่ะ
ลูกพี่ลูกพี่ พี่ออกไปพี่ไม่ต้องใช้ตรงนี้รีบไปเลยนะจะวิ่งทันไหมนี่ รีบไป พี่อายุพี่
โหน่ากลัวนะ
มันโมโหจริงๆอะเนี่ย
น่ากลัวมาก คืออะไรขวางก็เอาไม่อยู่แล้วจริงๆมันโกรธเนี่ยก็เลยต้องมองกันอยู่ไกลๆแบบนี้เล็งกันไปเล็งกันมาแบบนี้นะไม่เข้าใกล้ก่อนแล้วกันนะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้ายิงยาสลบใส่หลายโดสไงคะกลัวจะได้รับอันตรายแล้วก็คือกลัวว่าจะเป็นเหมือนกรณีสีดอหูพับอะค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นดราม่ากันไปก่อนหน้านี้
คือถ้าเกิด หลับหูหลับตายิงยิงเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยเนาะเกิดมันช็อกเกิดมันอะไรขึ้นมาเดี๋ยวดราม่าอีก
ไม่ได้ เราไม่รู้
ได้
ในมุมนึงก็ต้องยอมรับว่ากระแสสังคมช่วงนี้ก็แรง
อะ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะช้างแต่ละตัวมันก็มีภาวะร่างกายอะไรที่มันแตกต่างกันนะคะ
ใช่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 
ทีนี้ก็เลยต้องใช้เวลาในการเฝ้าดูอาการนานกว่า2ชั่วโมงค่ะจนเมื่อพลายเพชรอุทัยเริ่มอ่อนแรงและเริ่มนิ่งนี่ป้ายบอกทางล้มไปมันพังเสียหายนะคะ คราวนี้พอเริ่มนิ่งและควาญช้างก็เข้าไปควบคุมสถานการณ์นี่ก็คือร
คุณดูรถที่มันพังโอ้โห
ถสิ พังเลยนะคะ
โอ้โห
อุ้ยคันนี้ใหม่ด้วยคันนี้ใหม่ด้วยนะเนี่ย
แล้วพลุน ค่ะถูกช้างแล้วที่เป็นรูพุนๆก็คืองาช้างทั้งนั้นเลยนะคะรถกระบะก็ถูกช้างเหยียบพังเละไปหมดเลยค่ะนี่ก็ถูกอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ทีนี้ทางพ่อกำนันค่ะกำนันตำบลท่าม่วงนายอุทัยบอกว่าช้างตัวเมียอยู่ในหมู่บ้านควานได้ว่าจ้างพลายเพชรอุทัยให้มาผสมพันธุ์นัดเจอกันกลางทุ่งนา
ค่ะ
ขณะที่พลายเพชรอุทัยวนเวียนผสมพันธุ์ก็มาถูกนายสมพรควานช้างมาเร่งเร้า
อ๋อมันเลย
มันก็หงุดหงิดแล้วก็คลุ้มคลั่งอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ช้างตัวเมียนะเขามาผสมพันธุ์ นะครับ ทางนี้ก็เอามาผสมพันธุ์ด้านนอกนะครับ
คนเจ็บนี่เป็นเจ้าของช้าง
ครับคนที่เป็นช้างนะครับ
ไอ้ตัวเมียหรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้น่าจะเกิดจากความเครียดระหว่างผสมพันธุ์อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็ไปกวนอะไรเขาประมาณเนี้ย ทำให้เขาอยู่จังหวะที่จะผสมพันธุ์นะแล้วก็มีคนหนึ่งเข้ามาก็กวนจังหวะอะไรประมาณนี้เกิดความเครียดอะไรแบบแต่เขาจะเร่งมากอะไรมากประมาณนี้ก็
อ๋อคือเหมือนเร่งการผสมพันธุ์
ครับ
ก็คืออาจจะเป็นที่ในการหึงหวง
ใช่ใช่ใช่ กลัวระแวงเอาตัวเมียหนีประมาณเนี้ย
คือระหว่างฟังข่าวนี้ไปก็เชื่อว่าก็มีหลายคนอาจจะเข้าใจว่านี่เนี่ยเหมือนมีคอมเมนต์อยู่ใน
ค่ะ
YouTube นะคะบอกควานช้างก็นะไปบังคับให้ช้างผสมพันธุ์กันคิดอะไรอยู่คือจริงๆเหมือนว่า
ว่า
อันนี้อาจจะเป็นคือมันเป็นจังหวะที่เขากำลังจะมีอะไรอะไรกันนะถ้าว่าง่ายๆนะ
ค่ะ คือโดยธรรมชาติค่ะเหมือนคล้ายๆว่ามันอาจจะกำลังเกี้ยวพาหรือมันอาจจะกำลังดู
ครับ
ซึ่งมันต้องใช้เวลา
ของมันมันเป็นเรื่องของช้าง
ใช่
มันต้องใช้เวลาแต่คราวนี้เหตุการณ์นี้ก็คือเหมือนควานช้างก็คืออาจจะด้วยอากาศมันร้อนหรืออะไรก็ตามแต่คือมันอาจจะไปเร่งว่า
อืม
ถ้าว่าง่ายๆก็ช่วยมีอะไรอะไรให้มันแบบเร็วๆเรียบร้อยสิ
เร็วๆอะไรอย่างงั้นมันก็เลยโมโหหงุดหงิด
ช้างมันหงุดหงิดทีนี้
ค่ะ
ครับ
ไปเร่งมันนะคะสถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมทีนี้ทางปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะก็เลยสั่งการนะคะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงกันหน่อยว่าที่คาดการณ์กันเนี่ยมันถูกผิดหรือไม่อย่างไรนะคะแล้วก็แนะนำควานช้างนะว่าวิธีการหลังจากนี้จะทำยังไงจะได้ปลอดภัยทั้งคนแล้วก็ช้างด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD เพื่อคุณ